สวัสดีค่ะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินตำเส้นกันค่ะ
อ่าน เอาสุดแล้วนะเอออำหันในดีละเอากันเอามา
ได้ปะกิน
กินไหนกันไหมปีหูเขาหาย
ฮะชูเนี่ย
หายเลย
ปีหูเทียงกุ้งอ่ะ อันเป็นตองสีขาวอ่ะ
ฮะรู้สึกโอเคเลยล่ะ
สุดดีถอดไอ้ก็ว่างไว้ดีนั่นนะไก่ห้อมสุกสักน่ะ
ทำไม่ดีชัว
ห้อมต้นหัน ให้หันได้บ้างเหรอ
หันแล้ว
พี่ดำกินอะไรกันล่ะ
มา
ไปมากินนะ
นายผินมา มามาเขากองซ้อมให้เมื่อในวันหลีฮะเขากองซ้อมกันนั่นแหละ
กำกำกับมีนั่นน่ะเดียว
อืมกับมีจ้อมกันนั่นน่ะเขาก็ยำเคยบอกละ
มันไม่แบบ
ก็ บ่ทันเท่าน่ะ
หืม
ไอ้คำหันกันน่ะ
เอออย่ามา
ป้ากินเขาไม่ซื้อของนี่ก็ไม่เอามา
อืม
อีลืมเขา
อืม
ไม่ซื้อของที่ลืม
สุดมาก เอาเขากว้างบ้างเหรอ
อืม
เชียนยาวหน่อยนะ
งาใช้ข้าวตา
คิดถึงคนเมืองไทย
อืม
คนตาลอมอ่ะ
ขับกินด้วยนะ
ไม่บอกอะ
ใจมือ
กับมักงาปีนั่นน่ะ เอ็งผิดอะไรก็ มีนะเพื่อน
ห้องนายผิดมาล่ะ
ห้องเขานะ ไม่เคยกินหรอก
มันมันไปกินข้าวนี่ทำมากินแหละ
มันเคยกิน
นายผิด
อืมนะ
มีนะเพื่อน
อย่าโม้อย่าโม้
ขาบาเชียงหวานค้างน่ะ
ว้าว
อืม
ไอ้ด้วงก็
เชียงว่ะ
เชียวอะมันก็มึงหันเกากะเออ นี่ไงกะ มาแต่คนไหน
สุดมากเลยเหรออ๋ออุ้มน้ำไข่
ก็ทำของ ไอ้ทำเนี่ยป้าเมียอย่างนั้น
โอ้โห อะไรหันหัน
ยังไม่อยากกินเลยกันเห็นไอ้ไผ่ไฟนั่นเลย อี น้องเหนียว
นั่น
น้ำกับ
การเลยไอ้คือ
เมื่อในวันดี
อยู่กูวันนะวันปันน่ะ
หลายๆคลิปของร้านเดียวลูกน่ะ
โม้
ในน้ำหมออยู่
น้ำมาอย่าง
ในสามที่ป่านแม่ว่ะอันนี้ก็
กินน้ำพีดาคำบ้านน่ะ ไม่ขาตาของมันไอ้ปังมีแล้วที่ไหน
อืม
หืม
มือของแล้วมันใครกิน
มีแล้วก็
มือของแล้ว
มันเหลือสั่งแล้ว
ไอ้ปังมาก่อนเลยค่ะ
อืมไอ้ปังก็เขาใกล้เข้ากล่องนะ
กินผักมันได้เสียงอะไรมั้งกุกกุก
อืมมอโยมออ่ะ
อ๋อ
กระบางในก้าชูกาหัวคำนั่น
ฮะ
ตอนนั้นในหวังเท่านี้หายมา
อืมใจ
นี่
เฮียนั่นอืมบ่ว่ากินข้าวนะเฮาโหลเลยกาวหนาวันแปดคำโกพี่น้องมาเหมือนนั่นวันแปดคำจังไหนเฮาฮู้
ข้าวในเก้า
กาดให้หมดในไกลอ่ะไหนมองอ่ะ
ผมมีน้องมาบ้านเจ็ดคำนะ
นั่นเสียงมาก
น้องเลื่อนสาย
ฉันเหมือนเขาแหละ
มันมันกินผักมันไหลส้มเจี๊ยบ
น้องเกียง
หำใช้หำใช้
ใส่แล้วมันเลยครับกิน
หำใช้หำกินผักหำกินผัก
นั่งอยู่สาระ
เผ็ดมากเลยมามาเฮาอย่ามาออกกล้องซ้ำสวนไหนบ่หันสุออกเมืองออกกานี้เฮาในเมืองไทยไงและอับวานอันเนี้ยเขาเฮ็ดกะ
มาซีไม่รู้ได้ไหม
หาจิ้มรู้จังมากอ่ะ
มากอะ
เขาเชิญตำค่ะแบบ
มาแล้วตกก้นน้ำเนี่ย
อ้าว
ยัง
มาไงไหนมาไงมาไงมาหันนั่นน่ะ
ลูกขันแห้งอ่ะ
ก็เท่าว่าเท่าอันนี้นายบ้าน
เขาน้องวะ
โอ้หอบที่วางให้เขา
มันอย่างเป็นท้องอืม
เจ้าป้าก็นึกนอนคำก็ได้ชีกับฮอตเอ็นบนบ่ะไปซื้อขึ้นนาย
ฮะ
อืมไหมอ่ะอย่างนึงนวลอ่ะ
บาทเฮไปซื้อขึ้นนายบาทเฮไปเหยียบปันมานายเงินเขาเหยียบปัน
น่ะ
ไอ้เสียเย็นกับว่าไพ่นั่นก็เกิดเกิดนั่นนั่นเกิด
มึงอ่อมไพ่ตีแล้วดิน่ะ
ไม่ถึงเขา
อ๋อ
เกิดที่แล้วจอกส่งชิ้นขึ้นเมื่อนี่เกิดง่ายหนะเกิดได้ทางจี
อืม
อุ่นเนาะ
โคโคเลยนะว่าบ้านเลย
เกิดง่ายนะ
เอาเทียบน้ำก่อน
มันพ้นอย่างนั่งอยู่ว่ะ
มาทุกคน อืม
ถามกินแล้วออกกล้องเลยล่ะ
เพชร เพชร
วันเดินหรือให้หาละ
ประกาศเพชรแค่ไหนเออเพื่อนหอมมีประกาศเผือกเลย
มันเท่ากับบอก
พักกันนาอยู่ไหน
ที่สอง
ไม่อยู่นะเพื่อนอืมจอมไหมวะมันเสียก็ขมุนดูอ่ะ
มุนหังอ่ะ
มัน
เมื่อนั้น
เมื่อคืนเขามามาเลย ลงจ่อยปะ หวานอย่างเขามุนจังนั้น เขามุนสามเจียงคำ
กับกลาง
ไปกินน้ำมา ไปกินทันอะไรก็
เขามุนจับใกล้เนี่ย อ๋อ
ไอ้เหตุการณ์
เข้มๆนะ
ข้านอ่อนทางแล้วแค่
มันนอนจ้อง
ก็ไม่จ้องขัน
กูก็เลยเห็น แต่พาปากนั่น แต่พาปากนั่น
นี่ขาก็เลยนำมาเนาะพี่นั่น
นี่นั่นเขาพักนี้
ให้พินมือคำจ่อ ดืนเนี่ยมือ
มึงมือจ่อมาเมื่อก่อน
มีกล่องอะไรบ้าง
เออ
ไอ้ปังเนี่ยมือ
ปังให้เลยอ่ะ
เออ
จนจะอยู่ถึงนี่ แต่ท้องได้เนี่ย ก็นอนของขวบแบบนั้น
มาอ่ะ มันยาวหนึ่ง
น้ำก็มีอ่ะ
เนี่ย
เป็นบ่อยอ่ะ
โรงแรมมาคือเช่าอยู่เนี่ย
จะยอมให้เปิด
อ่า เขาบอกขำในเพชร
เนี่ย
นั่งลงไปกินอะไรกัน เขาบอกที่ของมากัน
มาเพชรลูกทางนี้แหละ แต่น้องลื่น
มาเพี้ยนเพชรนะมา
เดี๋ยวมีเงินอยู่ในเลี้ยง ต้องมาสี่กินทำกินนี่
เพชรกันในเวียงนะ
แต่จะมาไงกูให้คลิป แต่ไงกูให้คลิป
แซ่บอะ ภายในห้องคืออย่างนี้อ่ะ ไหนถ่ายจำบ้านนอกเสียงเขาไหนนะ
ไทยต้องบรรลุเขาเจ้าคน บรรลุเขาจะก็มันมีเน็ตนะมีเน็ตไหนบ้างมันก็บนตั้งบ้านเท่านั้นละ
อืม น้องลืนอ่ะ
สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ กดติดตามช่วยกันตังช่วยกันใต้ต่างแดนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกกันไทย
สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่มนเนาะ ชีวิตคนไตในต่างแดนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ